เรียกว่าร้อนแรงอย่างต่อเนื่องครับสำหรับกรณีของแสตมป์อภิวัชร์ศิลปินหนุ่มที่ล่าสุดนะครับออกมาโพสต์ชี้แจงขอโทษผู้ที่ได้รับผลกระทบและก็ยอมรับว่าเขานั้นนอกใจภรรยาและมีการฟ้องร้องจริงแต่ได้ถอนฟ้องโดยอ้างว่าถูกข่มขู่คดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองขณะที่ทนายเดชากิติวิทยานันท์ทนายความของคู่กรณีได้ออกมาระบุนะครับว่าคู่กรณีมีการยกเลิกการแถลงข่าวหลังฟังคำขอโทษล่าสุดครับในรายการโหนกระแสวันนี้มีการพูดคุยกันกรณีดราม่าที่มันเกิดขึ้นที่มันต่อเนื่องมาอย่างยาวนานตลอดสุดสัปดาห์โดยได้มีการพูดคุยกับแก๊ปซึ่งเป็นแฟนของแจมคู่กรณีของแสตมป์โดยแก๊ปเล่าว่าเขาคบหากับแจมมาตั้งแต่ปี หกสี่ ทราบว่าแจมเป็นแฟนคลับของแสตมป์มาเป็นสิบ สิบปีแล้วไม่ว่าจะไปเล่นที่ไหนเขาก็จะตามไปดูตลอดทุกคนรู้ดีว่าแจมเป็นแฟนคลับตัวยงของแสตมป์ต่อมาแก๊ปเข้าใจว่านิวภรรยาของแสตมป์เนี่ยเข้าใจผิดไปเองว่าแจมเนี่ยไปเป็นชู้กับสามีของเขาซึ่งตนรู้จักกับแจมมานานมั่นใจว่าไม่ใช่เรื่องจริงแต่ทราบว่ามีช่วงที่แสตมป์เนี่ยทักมาหาแจมบ่อยมากทักมาทาง ไอ จี ก่อนแล้วก็เริ่มทักไลน์เริ่มชักชวนไปทำงานให้ไปเป็นสไตลิสต์ดูแลการแต่งตัวให้เขาแถมยังชวนตนไปทำงานด้วยแต่ว่าวงของแสตมป์มี sound engineer อยู่แล้วตอนแรกๆตนก็ระแวงทะเลาะกับแจมเรื่องนี้หลายต่อหลายครั้งเขาก็ยังยืนยันมาตลอดว่าไม่มีอะไรกับพี่แสตมป์แน่นอนแต่ตัวแจมเองก็เริ่มรู้สึกได้ว่าเรื่องราวมันกำลังจะไม่ดีกำลังจะเกินเลยสิ่งที่เราได้พูดคุยและสอบถามแฟนเรามาตลอดรู้จักกับเขามาทำให้เราเชื่อว่าแฟนเราพูดความจริงแน่นอนหลายครั้งที่มีโอกาสได้เจอกับแสตมป์และภรรยาของแสตมป์คู่กรณีก็จะมีการตะโกนด่าหรือกล่าวหาว่าแจมไปยุ่งกับสามีเขามีการโทรหาแม่ของแจมซึ่งตนมองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่สมควรก็มีการไปถามเขาว่าทำไปทำไมปรากฏว่าเขาก็ด่ากลับมามีกรณีที่นิวภรรยาของแสตมป์เนี่ยมา follow ไอ จี คนรอบข้าง follow เสร็จก็กด unfollow ทำแบบนี้กับหลายคนจนมาถึง ไอ จี ของตนที่เขามากด follow จนทำให้ตนรู้สึกว่าเขาทำแบบนี้ไปทำไมจึงแคปภาพที่เขา follow แล้วเบลอไม่ให้รู้ว่าเป็นใครและเอาไปโพสต์ถามว่าเป็นอะไรเป็นบ้าหรือเปล่ามีอาการทางจิตหรือเปล่าซึ่งตรงนี้ก็ยอมรับว่าตนได้ทำผิดไปที่ไปโพสต์ว่าเขาแบบนั้นแต่ก็มีเหตุผลที่ตนไปพูดแบบนั้นเพราะตนมีแชทหลักฐานที่แสตมป์เคยแชทมาปรึกษากับแจมว่าเครียดเรื่องภรรยาที่ป่วยลักษณะดังกล่าวทำให้ตนเอาคำพูดของสามีเขาหยิบมาว่าเขาแบบนั้นยอมรับว่าไม่ใช่เรื่องที่ควรทำตรงนี้ตนยอมรับผิดขณะเดียวกันนะครับในรายการวันนี้ทางด้านของแจมคู่กรณีของแสตมป์เนี่ยก็มีการโฟนอินเข้ามาในรายการด้วยซึ่งพี่หนุ่มกรรชัยก็ยิงคำถามเลยว่าสรุปแล้วเนี่ยแจมแจมคบกับแสตมป์จริงหรือไม่แจมบอกว่าไม่เคยคบกับแสตมป์เรื่องนี้มันจบไปนานแล้วในชั้นศาลก็จบไปแล้วเพราะตนต้องให้เกียรติกับทางฝั่งนั้นด้วยทางตนอยากแยกย้ายกันจริงๆส่วนเรื่องไฟบินตนกดจองผ่านแอปและไปบังเอิญไปนั่งใกล้ๆกันยืนยันไม่เคยคุกคามคู่กรณี ทางฝั่งของคุณพ่อต้องอยู่ในส่วนของคุณพ่อที่จะชี้แจง ส่วนการที่คุกคามที่บ้านยืนยันไม่จริง ส่วนเรื่องม หนึ่งหนึ่งสอง ไม่มีการไปข่มขู่ ส่วนในกรณีของป้องเพื่อนของสแตมออกมาโพสต์แล้วทัวร์ไปลงคุณสแตมแจมกล่าวว่าตนรู้จักกับพี่ป้องจริง ในส่วนของพี่ป้องต้องไปถามเขาว่าที่บอกว่าเป็นแฟนกันไปรับข้อมูลมาจากใครมาจากตนหรือเปล่าทั้งนี้และทั้งนั้นพวกเราอยากเลิกยุ่งและเลิกเกี่ยวข้องกับอีกฝ่ายมากๆส่วนที่จ่ายเงินหนึ่งล้านเพราะถ้าจ่ายแล้วมันแยกย้ายกันไปได้ตนก็ยินดีจ่ายแค่อยากจบอยากแยกย้ายไม่อยากยุ่งเกี่ยวในส่วนที่บอกว่าจ่ายหมายถึงยอมความตนไม่สนแล้วเพราะสภาพจิตใจย่ำแย่มากแล้วในส่วนคำให้การในศาลเยาวชนตนให้การไปแล้วว่าเราไม่มีความสัมพันธ์กับโจทก์ส่วนคลิปในข่าวเพราะตอนนั้นตนไปทำงานกับสแตมมันเกิดขึ้นไปแล้วหรือคนอาจเข้าใจหรืออะไรยืนยันไม่เคยคบหากับสแตมเป็นแค่แฟนคลับและสไตลิสต์เท่านั้นขณะเดียวกันครับในรายการโหนกระแสวันนี้นะครับทางพี่หนุ่มกรรชัยเองก็ได้มีการต่อสายไปยังคุณสแตมกับภรรยาครับเพื่อชี้แจงประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นโดยสแตมบอกนะครับว่าขอโทษอย่างเป็นทางการที่พูดไม่ทุกประเด็นผมนอกใจภรรยาและพูดแค่ประเด็นที่ภรรยาถูกกระทำขอยอมรับความผิดขอโทษกับนิวที่นั่งอยู่ข้างๆนอกใจไปคบหากับแจมครับสแตมบอกนะครับว่าที่เขาบอกว่าผมไปตามจีบเขาแต่ผมไปคบหากับเขาจริงๆครับเรื่องเงินหนึ่งล้านไม่ใช่ประเด็นแต่เรื่องที่แจมไม่ยอมรับคือแจมไม่ยอมรับว่าเขาทำให้นิวเสียหายด้านนิวบอกว่ามันเหมือนเราไปหาเรื่องเขาทั้งที่ไม่ใช่ตอนที่ขึ้นศาลและมีการไกล่เกลี่ยเรื่องเงินตอนแรกแจมเขารอในรถและพ่อของแจมเขามาคุยกับเราก่อนเราไม่ติดอะไรลดจากสิบล้านเหลือหนึ่งล้านเราแค่บอกว่าอยากให้แจมออกมาพูดความจริงสแตมบอกว่าเขาไม่ใช่สไตลิสต์ผมครับแต่เป็นเรื่องชู้สาวผมอุปโลกขึ้นมายอมรับว่าทำเพื่อให้นิวตายใจครับตอนที่นิวเริ่มจับได้ผมจะไม่ให้เขาทำแต่ผมเชื่อว่าอยากให้มาทำเพื่อหาหลักฐานไปสู้ในศาลสแตมบอกนะครับว่าทุกครั้งที่ไปพ่อเขาพูดว่าผมมีหลักฐานที่คุณพาดพิงจุดๆๆจำได้ไหมซึ่งสแตมมีการถามแก๊ปด้วยเขายังพูดว่าถ้าคุณไปต่อด้านนิวบอกว่าเขาจำนนต่อหลักฐานที่มีและขอให้ลดให้หน่อยก่อนเลื่อนสืบพยานทนายฝั่งแจมเรียกฝั่งนิวไปคุยเรื่องหนึ่งหนึ่งสองนี่แหละค่ะสแตมบอกว่าที่ยอมถอนเพราะเป็นคดีของผมแต่อีกอันเป็นคดีของนิวซึ่งตอนแรกนิวไม่ยอมแต่ในภายหลังยอมถอนทั้งหมดเพราะกลัวจะเข้าคุกครับนิวบอกว่าตอนไกล่เกลี่ยหนึ่งล้านบาทไม่มีเรื่องชู้สาวมีแค่ตกลงจะอะไรกันบ้างยืนยันไม่ได้มีเจตนาร้ายแต่อยากให้แก๊ปเข้าใจด้วยค่ะว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไงแต่แก๊ปก็โพสต์คำฟ้องแล้วก็ลบไปแล้วก็น่าจะทราบตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วค่ะขอแค่ไม่ต้องเจอกันแล้วสแตมบอกว่าผมเคยโทรบอกว่าผมร่วมงานกันไม่ได้เพราะเราเคยปะทะกันหลายครั้งเลยบอกว่าไม่ขอรับงานร่วมกันครับเจตนาคือเราห่วงความปลอดภัยนิวบอกว่าหลักๆเรื่องนี้ที่เราต้องบอกว่าเราร่วมงานกันไม่ได้ไม่ใช่ว่าเราเกลียดเขาแต่เราไม่อยากปะทะหรือต้องอัดคลิปสแตมบอกว่าเพราะมันเคยเกิดขึ้นสองครั้งคุณบุกมาที่หลังห้องสองครั้ง และมายืนมองหน้านิว แสตมป์บอกอีกว่าเริ่มคุยกันเมื่อปี สองพันยี่สิบ และที่ขึ้นเครื่องบินคือปี สองพันสิบเก้า แต่มาคุยกันจริงๆเนี่ยปี สองพันยี่สิบสอง มีหลักฐาน ห้าร้อย หน้าที่คุยในเชิงชู้สาวครับ ผมเคยหลงเขาจริงครับ ที่พี่ป้องเอามาพูดคือเรื่องจริงครับ พี่หนุ่มก็ถามว่าแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างแสตมป์มีงานมีอะไรไหมแสตมป์บอกว่าตอนนี้ไม่มีงานเลย แล้วถ้าจะให้พูดเนี่ยก็พูดได้ครับ ด้านนิวก็บอกอีกนะครับว่าการฟ้องเนี่ยฟ้องโดยสุจริตค่ะพ่อเขาโอนมาทุกเดือน ไม่ได้ฟ้องแก้แค้นอย่างที่ถูกกล่าวหา แต่พอหลังจบชั้นศาลเขาก็มาพูดจริงๆว่าเขาชนะคดี แสตมป์บอกว่าผมขอโทษวงดนตรีทุกวงที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ แก๊ปไม่เข้าใจไม่เป็นไร ผมเชื่อว่าคน เจ็ดสิบ ล้านคนเข้าใจแล้วครับ อย่างไรก็ตามครับ ก่อนจบรายการโหนกระแสนะครับ พี่หนุ่มกรรชัยเองก็บอกกับแก๊ปว่าแก๊ปหลังจากนี้ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าเรื่องราวมันเป็นอย่างที่คุณแสตมป์พูดคุณก็ต้องให้โอกาสแจม จับมือกันไว้ให้แน่น เรื่องนี้มันเป็นเรื่องชาวบ้านที่เราก็เจอกันได้ทุกวัน เพียงแต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของคนมีชื่อเสียง เรื่องนี้ผมรู้ดี เพราะผมเจอมาก่อน